สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่ควรระวังนะคะของชาวธาตุไฟนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะก็จะมีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ เมษ สิงห์ ธนูนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสิ่งที่ควรระวังนะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Knight of Cup นะคะ คนโสดจะได้เจอคนถูกใจนะคะ จากการเดินทางนะคะ คุณ หรือไม่ก็นะคะ ถ้าคนที่มีคู่นะคะ คู่ของคุณ พวกคุณจะได้เจอกันนะคะ พวกคุณจะได้มาเจอกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นรักทางไกลนะคะ บางคนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ พวกคุณจะได้เจอกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณจะเจอนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือไม่ก็เขาจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ เป็นทหารตำรวจสจ๊วต หรือว่าใครก็ได้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี power มีความเป็นผู้นำนะคะ The Tower จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วก็ยังไงขอให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ขอให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ The Tower นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันนะคะ ที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ว้าว Nine of Pentacles บางคนจะรวยไม่รู้ตัวนะคะ รวยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ไพ่9เหรียญนะคะ คุณนะคะจะได้ชื่นชม รายได้ของคุณ คุณจะได้ชื่นชมรายรับของคุณ คุณจะได้ชื่นชมเงินในบัญชีของคุณนะคะ อย่างมีความสุข อย่างสวยงามนะคะ บางคนบางท่านนะคะที่ค้าขายนะคะ คุณจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ยอดจะเข้ารัวๆปังๆเลยนะคะ ขายได้ร้อยบ้านพันบ้านเลยนะคะ การเงินของคุณดีมากนะคะ 9เหรียญมีความสุขนะคะ ในการชื่นชมในการเห็นเงินของคุณงอกเงยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ว้าว มาอีกแล้วนะคะ สี่ไม้เท้า Four of Swords นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะเจอคนถูกใจ จะมีคนมาถูกใจคุณ และต่างคนต่างปิ๊งกันด้วยนะคะ ต่างคนต่างมีใจให้แก่กันนะคะ เห็นปิ๊ง เห็นปุ๊บ ปิ๊งปั๊บเลยนะคะ Love at first sight นะคะ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอเลยนะคะ เขาจะมาเป็นรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ เขามีความจริงจังจริงใจนะคะ มีความมั่นคงในความรักที่จะมอบให้กับคุณนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ พวกคุณรักกันดี พวกคุณจะหาเวลาโมเมนติก เวลาไปฮันนีมูนกันนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ สร้างความสุขให้กับชีวิตคู่ สร้างรอยยิ้มให้กับชีวิตคู่ เพื่อให้ชีวิตคู่ของพวกคุณได้ มั่นคงนะคะ ได้มีความสุขนะคะ ว้าว ยินดีด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ทั้งคนที่อยู่ไกลกันนะคะ ก็จะได้เจอกันนะคะ ทั้งคนโสดนะคะ คุณอาจจะเจออย่างปุบปับฉับพลันก็ได้นะคะ แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ เจอจากการเดินทางก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ หรือไม่ก็ คุณจะรวยไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆมีออเดอร์เข้ารัวๆปังๆนะคะ การเงินของคุณดีมากๆเลยนะคะ ความรักก็ดีสดใสนะคะ ความรักที่มั่นคงนะคะ สิ่งที่ต้องระวังของชาวธาตุไฟนะคะ ระวังคุณจะรวย ระวังคุณจะเจอความรักที่ดีนะคะ ระวังคุณจะเจอความรักจากการเดินทางนะคะ ระวังรวยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยังไงนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ